สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Music Channel วิชาดนตรีครับ โดยครูเติร์ดครับ ในคลิปนี้คุณครูก็จะพาทำกิจกรรม สร้างเครื่องดนตรี สร้างเครื่องดนตรียังไง สร้างจากอะไรนะครับ อุปกรณ์ที่คุณครูจะใช้นั่นก็คือ ขวดแก้วกับแก้วน้ำครับ ทีนี้ครับเด็กๆก็ลองหาขวดมาสักห้าขวดก็ได้ครับ หรือสี่ขวดแล้วก็แก้วหนึ่งใบแบบคุณครูก็ได้นะครับ ที่คุณครูเอาแก้วมาหนึ่งใบ เพราะช่วยในเรื่องการสร้างเสียงที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าขวดแก้วที่คุณครูหามาได้นั้นมัน <laughs> สร้างเสียงได้ไม่ถึงเสียงที่คุณครูจะสร้างนะครับ เลยต้องใช้แก้วน้ำเข้ามาช่วยด้วย ทีนี้ครับมาดูกันว่าขวดน้ำแต่ละไซส์ให้เสียงเนี่ยแตกต่างกันยังไง ถ้ายิ่งขวดใหญ่นะครับ เสียงก็จะยิ่งต่ำลงนะครับ ขวดยิ่งกว้างยิ่งใหญ่เสียงก็จะยิ่งต่ำครับ อาจจะเอาไว้ฝั่งซ้ายมือ ก็คืออาจจะเป็นเสียงโดนะครับ ให้เป็นเสียงโดแทนเสียงโด ส่วนขวดที่เล็กลงก็จะมีเสียงสูงขึ้นนะครับ ขวดใหญ่เสียงต่ำ เสียงสูงก็ขวดเล็กเท่านั้นเอง ที่คุณครูใช้แก้วน้ำก็ทำให้เสียงมันสูงขึ้นนั่นเองครับ แก้วน้ำมีขนาดที่เล็กลงเนาะ
ครับทีนี้เรามาดูวิธีการตั้งเสียงไอ้เจ้าขวดทั้งห้าใบนะครับ แต่คุณครูจะยกตัวอย่างให้สองใบ แล้วอีกสามใบให้เด็กๆลองไปหัดตั้งเอาเองนะครับ ขวดที่ไม่มีน้ำเลย เสียงก็จะแตกต่างกันครับ มันก็จะมีเสียงเพี้ยนๆคุณครูจะไม่ไม่ได้ตั้งเสียงกับ tuner ไม่ได้ตั้งเสียงกับเปียโนหรือคีย์บอร์ดนะครับ จะตั้งเองเลย อุปโลกขึ้นมาเองเลยครับ ว่าโดเรมีฟาโซให้เราได้รู้ก่อนนะว่าเสียงห้าระดับเสียงเนี่ยครับมันแตกต่างกันยังไง อ่า เสียงโดก็อาจจะต้องเสียงใหญ่ๆหน่อยโดแบบนี้โดทำยังไงให้ได้เสียงโด นี่ครับคุณมีอุปกรณ์เสริม กรวยใส่น้ำปึ๊บคุณครูก็เติมน้ำเข้าไปครับ ถ้าเราเติมน้ำเข้าไปเสียงมันก็จะยิ่งต่ำขึ้นอ่ะคุณครูจะเติมสักครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของขวดนะครับ ครึ่งหนึ่งของขวดน้ำขวดใหญ่ก็เสียงต่ำอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าอยากให้เสียงต่ำเป็นเสียงโด มากขึ้นไปอีก เราก็จะเติมไปครึ่งหนึ่งครับ ยิ่งน้ำเยอะเสียงยิ่งต่ำนะครับ อ่า ลองดูซิว่าเกิดความแตกต่างจากเดิมไหม อ่า เห็นไหมแตกต่างจากเดิมครับ โด โด อ่าโดเลเลยังไม่ได้เลทำยังไงดีอ่าคุณครูลองเติมน้ำให้ ให้มัน ถึงเกือบครึ่งแล้วกันครับอ่าลองดูสิ เกือบครึ่งของขวด เกือบไหม สมมติว่าเกือบเกือบไม่เอ่ย อ่าเริ่มแตกต่างละ โดเลใกล้เคียงไหมเอ่ย ก็เริ่มใกล้เคียงขึ้นมานะครับโดเล อ่าลองให้เสียงเลต่ำลงอีกสินิดนึง อ่าเอาให้เอาให้ใกล้ๆเกือบครึ่งของขวดใหญ่เลย โดเล อ่าลองเลต่ำอีกนิดนึง อ่าลองต่ำอีกนิดนึง เริ่มใกล้เคียงไหมเอ่ยโดเลนะครับถ้าอยากให้เสียงสูงขึ้นทำยังไง ถ้าสมมติว่าเลมันต่ำไปอยากให้เสียงสูงขึ้นก็แค่เทน้ำออกครับ เทออกจากขวดเลย ให้ปริมาณน้ำในขวดน้อยลงนะครับแล้วก็ เสียงเขาก็จะสูงขึ้นถ้าเราเพิ่มปริมาณน้ำในขวดเยอะเสียงเขาก็จะต่ำลงนะครับง่ายๆนะครับในตรงนี้แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการจูนเสียงทั้งขวดทั้งห้าใบนี้นะครับจะเป็นแก้วน้ำก็ได้ขวดน้ำก็ได้นะครับ ทีนี้พอเราได้ครบแล้วทั้งห้าเสียงมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ครับพอเราได้ครบห้าขวดแล้วเราก็ลองฟังเสียงดูครับ น่าโดเรมีฟาโซพอดีเลยนะครับ โด ก็เป็นขวดใหญ่ที่สุดเล ขวดรองเล็กลงมาครับมีก็ขวดเล็กลงมาอีกฟาแต่มีกับฟาคุณครูใช้ขวดเท่ากันนะครับ ก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณน้ำในขวดฟาให้สูงขึ้น นะครับแต่ก็แลกมาด้วยเสียงที่เบาลงต้องเคาะแรงขึ้น ต่อไปซอนก็คือโซ เสียงก็สูงขึ้นก็ใช้แก้วน้ำครับอันเล็กลงเนาะลองไล่โน้ตดูเนาะโดเรมีฟาโซ โซฟามีเรโด อ่าลองเล่นเป็นเพลงซิเอาเพลงแมงมุมลายแล้วกัน อ่าก็ประมาณนี้ครับเราได้ระดับน้ำที่พอดีกับเสียงที่เราจะ ทำจะสร้างขึ้นโดเรมีฟาโซเราก็จะ เล่นเป็นโน้ตได้นะครับนี่คือโน้ตห้าตัวง่ายๆเนาะถ้าเด็กๆกลัวจำไม่ได้ว่าอันไหนโดเรมีให้ ใช้กระดาษสีแปะเอาไว้ครับเหมือนกับคลิปที่แล้วสีสร้างเสียงนั่นคือโด สีแดงเร สีเหลือง มี สีชมพู ฟา สีเขียว สุดท้ายโซ สีส้มครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการสร้างเสียงตัวโน้ตจากขวดน้ำนะครับ ทีนี้บางคนไม่อยากฟังเองหรือว่าฟังจากในคลิปเราไปตั้งตามอยากฟังเสียงจริงๆ ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันเปียโนได้นะครับ โหลดได้หมดเลยแอปพลิเคชันไหนก็ได้ หรือมีคีย์บอร์ดอยู่แล้ว ก็กดคีย์บอร์ดไล่เสียงเอาเลยแค่ห้าเสียงเองนะครับ แล้วก็ฟังตามนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย